พี่น้อง เบิ่งต้นเกาลัดต้นนี้ ต้นน้อยๆ ต่ำๆ หมบดินกองดินอยู่ทุกคน ปื๊ด พี่น้อง ป๊าด โพดโพบักโมบักแตง พุ้นน่ะ คางากองอยู่ เอาต่ำๆ เด้นี่ แก่แล้วทุกคน หนามเริ่มแข็งแล้ว ปื๊ด มาดกแท้ ย้อนแสง ดกแฮง เดี๋ยวกลับกล้องให้เบิ่ง สะออน ปักเจ็บแท้เด้ ปื๊ด ต้นต่ำๆ งากองอยู่ทุกคน มาลองเบิ่งทางนี้ ปื๊ด เต็มต้น ต้นน้อยๆ มาเบิ่งทางนี้ เขาตัดหญ้า เป็นสนามโล่งๆ เลยทุกคน ปื๊ด เป็นได เป็นไงทุกคน เห็นบ่ เกาลัด เดี๋ยวใกล้ฮอดเวลามาเก็บแล้วทุกคน ใกล้ถึงเวลาแล้ว ป๊าด ทางนี้แฮงคักทุกคน ปืดปืดปืด พุ้นน่ะ กองติดอยู่กับดินเด้นี่ เห็นบ่ อยู่ใกล้ดินนิดเดียวเด้ ปื๊ดล่ะ เต็มอยู่ ทุกคน แม่นเบิดเลยนี่ เห็นบ่ ต้นนี้ต่ำๆ เห็นบ่ทุกคน ให้เบิ่งระยะนี้ หมูบกอกลางดินอยู่ สะออนโพดโพ เบิ่งแหน่ ปื๊ดล่ะ เอาหนีใส่เบิดทุกคน เอาหนีไปใส่เบิด มาหลายคักแท้ ใต้ต้นนี่ พุ้น สะออน สะออน ต้นนี้ก็บ่ธรรมดาเด้อทุกคน พุ้นน่ะ ปื๊ดล่ะ สะออน อยากพามาเก็บเร็วๆ จ้ะทุกคน ใต้ต้นเลยค่ะ สะออนโพดโพพี่น้อง งามไห้ อยู่ต่ำๆ หนึ่งเด้ ต้นนั้นแฮงคัก เป็นคู่แฝดต้นนี้กับต้นนี้ จักรยานก็จอดอยู่พุ้น อยู่หม่องสาธารณะ บอกเลยว่าฝรั่งอยู่นี่เขาบ่เก็บกิน มันหลาย มันหลายเกิน หลายเกินเขาก็บ่กินเด้อทุกคน เขาซื้อกินอยู่ในห้าง ทั้งๆ ที่โลนเขาว่ามันสกปรก ทั้งๆ ที่อยู่ในห้างเขาก็เก็บมาจากป่าคือกัน สะออนพี่น้อง โอ้ย ก็สิมาอัปเดตอยู่เรื่อยๆ เด้อทุกคน ให้มันเริ่มเหลือง เริ่มเป็นสีน้ำตาลก่อน ไป